สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะน้องสตังค์ อ่า ตอนนี้มื้อบ่ายนะคะ น้องสตังค์ก็กินผลไม้ก็คือแตงโม น้องสตังค์ค่ะ อืม ตอนนี้น้องสตังค์ก็เอาเม็ดออกนะคะ โหหวานไหมคะ หวานไหมคะ
เออ
หวานเหรอคะ
อา
อืม ชอบไหมคะ
อ
ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ
อ
วันนี้มาแบบผูกจุกสองข้างเลยนะคะ เปลี่ยนลุคนะคะวันนี้ อร่อยไหมคะ
เออ
อร่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามน้องสตังค์ด้วยนะคะ คลิปหน้าน้องสตังค์จะกินอะไรเพื่อนๆดู อย่าลืมเข้ามาดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้น้องสตังค์ขอตัวลาไปกินแตงโมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บบายค่ะ จุ๊บบายค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันค่ะ